สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์นำเสนอราคาข้าวเปลือกประจำวันที่สิบแปด ของเดือนนี้เดือนสิงหานี่มาให้รับชมเนาะใกล้ๆนี่เร็วๆนี่ของสัปดาห์ที่แล้ว สามสิบปีที่สูญเปล่าข้าวตันละ สี่พันห้าร้อย แต่ทองทะลุ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นี่ความแตกต่างของข้าวกับทอง ทองกินบ่ได้แต่มีราคาสูง ทองคำนับนับมือก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะบาทหนึ่งตอนนี้นี่ ห้าพันหนึ่งร้อย เออ ห้าหมื่นหนึ่งพันแล้ว อืม ห้าหมื่นหนึ่งพันแล้วต่อบาท โอ้ มีงานดองงานแต่งนี่ซื้อทองสิบบาทเก้าบาทนี่บ่ไหวแล้วเนาะครับเนาะ ทองราคาแพง แต่ว่าราคาข้าวซึ่งมีความจำเป็นที่ต้องกินซุมื้อเนี่ย อ่า มื้อละสามคาบ มื้อละสามรอบเช้ากลางวันแลง ขายได้ตันละ สี่พันห้าร้อย อันนี้ราคาขายข้าวสดเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์เอาตารางเปรียบเทียบราคาข้าวความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือข้าวแห้งเลยเด้ ความแห้งเปรียบเทียบ สิบเอ็ด ปีย้อนหลังไปพี่น้อง ว่าราคาข้าวปีใดที่มันตกต่ำมากที่สุดเนาะครับเนาะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลย เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ราคาข้าวต่ำสุดนี่ข้าวแห้งนี่ข้าวนาปลังนะข้าวนาปลังข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตกลงมาเหลือ เจ็ดพัน บาทต่อตัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดพันแปดร้อย ต่อตัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวนาปลัง ต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวนาปลัง เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เก้าพันสองร้อย บาทต่อตัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เก้าพัน นะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ขยับ ขยับขึ้นลงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ นี่ อ๋อ ก็ถือว่าราคาดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นมา เก้าพันสองร้อย หกสิบสี่ เก้าพัน หกสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ เก้าพันสี่ร้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะ โอเคอยู่เด้ หกสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งหมื่นกับสองร้อย โอ้ แต่ว่ามาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีปัจจุบัน ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวนาปลัง ข้าวขาวนี่แหละ ต่ำสุดอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทต่อตัน ต่ำสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี นี่ราคา